อยู่ในห้างขายส่งนะคะตอนยังเช้าอยู่เลย แต่ว่าคนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนก็มาเตรียมตัวซื้ออาหารนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าไม่ต้องออกจากบ้านหลายวันเนี่ยจะได้มีอาหารกินกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ corona virus กำลังระบาดมากเลยค่ะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้เชิญติดต่อที่เธอหน่อย